สวัสดีครับ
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 ผมวิสครับผม Wiz Pharangghy อายุ 16 ครับผมมาจากเชียงใหม่ครับพี่
โอ้โหวันนี้น่าคุ้น
เราชอบวิชคาลิฟาใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ทำไมต้องบาลังกี้
มาจากเพลงกีฬาสีครับพี่มันเป็นสู้ๆซ่าซ่าปาทังก้าแต่ตอนนั้นผมเด็กไงพี่ผมจำมาผิดก็เลยเป็นปาลังมาเฉยเลยพี่ ครับผม
เออว่ะเฮ้ยน่าสนใจเว้ยถ้าเป็นอย่างนี้นะ
พลังชอบพลังเหมือนกันพลังดีดี
หมายถึงพลังกายใช่ไหมครับ
นี่อันนี้
ครับผมครับ
วิสพลัง
อ๋อชอบเพลงเชียร์กีฬาสีใช่ไหม
ใช่ครับพี่
แล้วเข้าเชียร์กีฬาสีกับเขาด้วยไหม
ไม่เข้าครับ
โอเคครับเฉียบ
จบครับผม
เออว่ะ
ขอโทษครับนี่อายุเท่าไหร่ครับผม
อายุ 16 ครับพี่
โอ้
มั่นใจขนาดไหนครับวันนี้
มั่นใจระดับหนึ่งครับพี่มากครับผม
เออโอเครู้เรื่องแต่
ต้องมั่นใจนะต้องมั่นใจ
ลุยเลย
ครับพร้อมครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก่อนนอนจะมาบินข้างหูกูกะจะพักแต่ก็ต้องมาปวดร้าวหลับตาลงได้สักพักแต่ก็ตื่นชะงักเพราะอากาศแม่งโคตรหนาวตอนเช้าอากาศดันหนาวลืมตัวไปว่าสะดุ้งเท้าไว้ที่เท้าเข้าห้องน้ำกูดันเหยียบน้ำใส่เสื้อสีขาวไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวน้ำมันกระเด็นโดนเสื้อแล้วแล้วเสื้อมาเลยเปื้อนโทรศัพท์โทรเข้าที่เครื่องมันเป็นเบอร์เพื่อนให้ไปสอบว่าเพื่อนบท3ที่ออก10ข้อ2เรื่องสอบคณิตนี่ว่ากี่โมงแล้วกูต้องเช็คนาฬิกาเหลือชั่วโมงกว่ามันจะมีเวลากูจะเปิด playlist ฟัง Wiz Khalifa ภาพที่กูมองด้านหน้าตอนนี้ออกจากบ้านด้านข้างก็อากาศดีฝนดันมาตกสู้ซ่า2 3 4 5ก็ไม่น่ามีแบบนี้ขับอยู่เลนกลางนำทางไฟเขียวไม่ทันกดดันมันใหญ่อีกนานไม่เว้ไม่กามกว่าจะตามไปทำได้ผ่านประตูก็ลืมไม่ทันจะจำหาจันก็บอกว่ามาสอบไม่ทันปัดโทมาเครียดใจขึ้นแล้วเนี่ยสตังค์กับเสี่ยงอย่าได้กินมากกินเมี่ยงซวยเจ้าได้มาสอบกับควายถ้าอยากจะตายมันวันไอ้หยังเนี่ย มันวันไอ้หยังเนี่ย มันวันไอ้หยังเนี่ย Show me the money
อายุ 16 จริงเหรอครับ
ใช่ครับพี่ผมเคยเจอพี่เบนซ์ด้วยครับที่งานนครสวรรค์ครับพี่เฮเวนทาวน์
อ๋องานนั้น
ใช่ครับพี่
งานที่เพื่อนผมจัดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ผมไม่สามารถพูดชื่อเขาออกรายการนี้
ใช่ครับ
เขามีความมั่นใจในตัวเองบนเวทีสูงมากครับ Stage Presence เป็นเรื่องที่แบบ สอนกันได้แหละแต่ว่าสำหรับบางคนที่เป็นหน้าใหม่ซึ่งแบบไม่ต้องสอนนะแล้วโผล่ขึ้นมาแล้วมีจุดนี้เลย rhyme อะไร flow แบบเนี้ยอายุนี่แค่นี้เองอายุแค่เด็กเองอายุ10 กว่าเองแต่ว่าสามารถแบบคงความแบบมีความทั้งความ fresh แล้วก็ความคมของ rhyme ของเขานะครับผมแล้วก็มี flow ที่ลื่นไหล ผมฟังแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฟี้ยวมากเลยเด็กคนนี้
Rap ภาษาเหนือได้โอเคอยากจะฟังภาษาเหนือเยอะๆขอฟังสัก8 บาร์ได้ไหม
ภาษาเหนือใช่ไหมล้วนเลย
ล้วนเลยเออ
ขอ 16แล้วพี่เยอะหน่อย
โอเคได้16เลย
เปิ้นบอกคนงามส่วนใหญ่จะเก่งชอบยาฮือแหมคนใดคือเติงหาปะหน้ากะดียินเสียงกะดีจะเอี้ยกะดีแต่บ่เปิงหาขี้แฮเป็นแฮตักตักพอฮักแต่แต่ที่น้องบ่เกยหันหน้าฮักแต่ผอมจัดนักเดียวกินลาบดีเพื่ออ้วนไปโตยกันฮักเมาไฟเดียวกันรอปอเหี่ยวบ่เหลียวมาพอกันพ่องกาทำฝนปิกบ้านคนเดียวเป็นวัดเป็นตุกแต่บ่ลืมจะง่อมหาคนโจรหาเจ้ากินข้ามไปพอที่บ้านไอมีให้สองตีอยู่กับพ่อแม่ก็จะฟังไปขอถ้าอยู่กับปีก็ขอนักห้องคนเมืองก็จะปาไปหาอยู่ตีไว้อยากฟังเสียงไผ่ลันนาคำมินเหินฟ้านาเลื่อมก็ว่าวานิดและเขียนไขไอมีสตังบัดใจได้นักจะไปลักไล่ขอไอได้ฮักบะปากบะจาแต่เพื่อเบอร์มาขอไอถึงเงินไอจะฟังโทรกลับเข้าเสียงมันใหญ่แต่ว่าแรกๆก็เป็นกรรมพันธุ์ได้มอมเล่าว่าจะเงี้ยเอาเมียน้องเสียพกมีดมาอันเป็นลำเพ่ลำเพ่ลำเพ่หน้าจัดงามแต่ว่าเสียงยังเท่หน้าโคตรแมนแต่ว่าเสียงยังแมนไอเป็นผู้ใจถ้าบัดใจแล้วเนี่ยในหัวมันจะดังตุ้มตุ้มถ้ามีลูกตุ้มก็จะตุ้มตุ้มตุ้มบักเกยจะกุ้มแต่มันจุ่มจุ่มเหงื่อไหลโซโซมันจุ่มจุ่มจุ่มเสียงบันนุ่มบะเอาบะเอาบอกต่อเก่าสู้สู้น้องไปปุ้นปุ้นน้องเปิ้นถามจะให้หนูไปไหนไปไหนกับไปไปปุ้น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 
โอ้โหนี่เป็นเด็ก16
สุดยอด เฮ้ยน้องน้อง
ครับ
16แต่ดกนะเราอ่ะ
นี่นะเดี๋ยวก่อนทีมเนี่ยมีภาษาใต้แล้วเดี๋ยวต้องการภาษาเหนือด้วยใช่ไหม
ได้เลยครับผม
ที่ผมก็มีภาษาใต้
พี่ ยา
ทำไม
ไหนตอนอยู่ห้องตอนอยู่นั่งห้องพักพี่บอกผมว่าวันนี้เราจะไม่เกลี้ยกล่อมใครเลยทั้งนั้นเราเลือกผมเห็นพี่เกลี้ยกล่อมไม่หยุดเลยเนี่ย
แฉบดีที่สุดแฉบ
ใครให้สร้อยนะ
พี่เฟดดี้ครับพี่เฟดดี้
อ๋อนี่หยอดให้ตัวเอง
เขาเจอผมก็ให้เหมือนกันพี่เป็นผมเจอ
กลัวเขาจะลืมกลัวเขาจะลืม
เอางี้ดีกว่าถ้ามาอยู่กับพี่ได้ทุกแนวเรียกแล้วกัน
เอางี้ดีกว่าครับ Wiz Pharangghy ถ้าแบบเลือกอยู่ได้หนึ่งทีมนี่คืออยากอยู่ทีมใครครับ
โอ้อยากอยู่สตีลไฟครับพี่
โอ้โหพี่ของพี่เจ
โอ้จะให้เป็นเพื่อนไดมอนด์ซะหน่อยเถอะ
เอาไปคนต่อไปเลยครับไปคนต่อไปเลย
ขอบคุณมากน้อง
ครับขอบคุณครับเจอกันครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ